ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมวันปีใหม่ถึงต้องเป็นวันที่ 1 มกราคม ทำไมไม่เป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์หรือวันที่ 1 พฤศจิกา ซึ่งต้นกำเนิดของปฏิทินที่เริ่มต้นด้วยวันที่ 1 มกราคม ที่มีต้นกำเนิดมาจากจูเลียสซีซาร์หรือที่เราอาจจะรู้จักกันดีในฐานะคนรักของคลีโอพัตรา ซึ่งจูเลียสซีซาร์ได้ร่วมงานกับนักดาราศาสตร์โซซิเจเนส ชาวกรีกทั้งสองเลยได้ร่วมกันสร้างปฏิทินที่ชื่อว่า Julius Calendar มาเพื่อทดแทนปฏิทินเก่าอย่าง Roman Calendar ซึ่ง Roman Calendar ได้อ้างอิงมาจากการที่ดวงจันทร์หมุนรอบโลก แล้ว Julius Calendar ยังเป็นต้นฉบับของปฏิทินที่เราใช้กันมาถึงทุกวันนี้ เพราะมีความแม่นยำสูงมากมากกว่า Roman Calendar ซึ่งเป็นอันเก่าหลายเท่านัก แล้วจูเลียสซีซาร์ได้ตั้งชื่อเดือนแรกของ Julius Calendar ว่ามกราคมหรือ January ซึ่งมีรากศัพท์มาจากเจนัส ซึ่งเจนัสเป็นเทพกรีกโบราณที่มีใบหน้าสองใบอยู่ในเทพร่างเดียว โดยหน้าฝั่งหนึ่งจะสื่อถึงอดีต และหน้าอีกฝั่งหนึ่งจะสื่อถึงอนาคต เป็นเทพที่มีความหมายแห่งการเริ่มต้นใหม่ การปิดประตูแล้วเปิดประตูต้อนรับอะไรใหม่ๆ เพราะเทพเจนัสยังเป็นเทพแห่งประตูอีกด้วย แล้วนอกจากนี้เทพเจนัสยังเป็นเทพแห่งการยุติสงคราม ยุติความขัดแย้ง ยังไงวันนี้ก็เป็นวันสิ้นปีแล้ว ขอให้ทุกคนร่วมกันปิดประตูบานเก่าเปิดประตูบานใหม่เพื่อต้อนรับสิ่งใหม่ๆ อย่างเทพเจนัส ส่วนใครที่ชอบฟังเรื่องราวแบบนี้อีกอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันเบลจะได้หาเรื่องมาเล่าให้คุณฟังสุขสันต์วันปีใหม่นะทุกคน